นะครับชีวิตบ้านสวนครับช่วงเย็นๆบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่ อาหารไก่ที่บ้านสวนนะครับอันนี้ของว่างแล้วตามที่พา ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้เกือบ5 โมงเย็นครับแต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย4 โมงกว่านะครับนี่ กับแม่ครับมาอยู่บ้าน 3-4 วันคิดถึงแม่มากนะฮะ นี่ครับ แม่ให้อาหารไก่นะครับ ไม่อยู่ 3-4 วันไก่ออกไป 3-4 ตัวครับนะครับ เป็นรายได้บ้านสวนนะครับเลี้ยงไก่บ้านนะ นี่ ทำเล้าไก่ล้อมรอบนะครับ ตาข่ายลวดแบบนี้นะฮะนี่ งบนะหมดไป 20,000 กว่าบาทเฉพาะ ทำรั้วนะไม่รวมตัวนี้ไม่รวมตัวเล้านะตัวเล้าประมาณ 30,000 ประมาณนั้นตัวเล้า2โซนแบบนี้ เล้าไก่นะฮะก่อนมีไก่ไข่ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ลงไก่บ้านอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็แม่ชอบเลี้ยงนะครับแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วผมยังเป็นเด็กเนี่ย สถานที่แห่งนี้ก็เลี้ยงไก่เหมือนกันแต่ตอนนั้นเราไม่ได้เลี้ยงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับหมามาไล่กัดอะไรกินไปจำได้ยังเด็กเด็กเนี่ยยังจำได้เลยนะครับ พอโตขึ้นมานะครับก็รู้สึกว่าเราสามารถทำให้ดีกว่ามากกว่าสมัยก่อนๆที่ รุ่นพ่อแม่เราทำไว้นะครับก็เลย อยากทำให้มันดีนะครับฝีมือเรานะฮะและอย่างแม่ชอบด้วยนะครับอยู่ไก่เลี้ยงไก่แกเลี้ยงไก่เป็น งานอดิเรกไปนะครับอยู่บ้านสวนนะครับนี่ ที่ผมไม่เข้าใกล้เพราะว่าเขาตื่นได้นะครับ ในช่วงที่ให้ อาหารว่างก็อยากให้เขากินแบบสบายใจนะครับคนที่ให้อาหารเท่านั้นที่จะยืนสับแบบนั้นได้กล้วยนะฮะ ผมไปตัดให้แม่เมื่อกี้แค่ต้นเดียวนะครับเป็นต้นมาเลยต้นลูกมันนะครับเลือกเอาต้นไหนที่แบบ เขาออกเยอะๆเราก็ตัดออกมานะครับเอามีดเฉือนออกมาแล้วก็ สับมาให้ไก่นี่ครับ การฟักไข่เนี่ยบางคนถามว่าใช้ตู้ฟักไหมใช้ฟักแบบไหนก็คือให้ฟักธรรมชาติเลยเดี๋ยวพาไปดู นะฮะ แล้วก็ไรกำจัดในเล้าไก่เนี่ยท่านใช้ตัว อันนี้ได้นะอยากให้ลองดูคือใบยูคานะครับที่ บ้านผมเนี่ยใช้ใบยูคาเพราะว่ายูคาเยอะธรรมชาติเยอะนี่ครับนี่ อันนี้กกไข่อยู่นะ มีไหมอันนี้ ไม่มีนะนี่ครับนี่ สองแม่ นี่ครับ กกแบบนี้แบบธรรมชาติเลยนะฮะนี่แม่ครับคิดถึงแม่มากไม่อยู่บ้านหลายวันนี่ ไม่มีสตังค์ให้แม่เลย <laughs> <laughs> ขายไก่ได้เป็น พอเป็นรายได้นะครับพอให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มนะฮะ รู้สึกดีใจนะที่เห็นแบบนี้นะฮะเรารู้สึกมีความสุข ได้อยู่ใกล้แม่นะอย่างน้อยเราได้มีโอกาสนะครับได้อยู่ใกล้ได้พูดคุย ได้ช่วยเหลืออะไรบ้างนิดหน่อยก่อนหน้านี้ผมทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดจังหวัดระยองนะฮะอยู่ประมาณรวมเรียนแล้วก็8 ปีตัดสินใจมาอยู่บ้านนะครับเพื่อสิ่งนี้เลย เพื่อคนนี้แหละนะครับพ่อผมเนี่ยเสียไปแล้วนะครับไม่มีโอกาสได้ตอบแทนได้ อยู่ดูแลใกล้ชิดท่านพูดแล้วมันจะร้องไห้นะนี่ <laughs> ก็เลยรีบกลับมานะไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากอยากกลับมาอยู่กับแม่ก่อนนะครับแล้วก็มาหางานทำจนถึงทุกวันนี้นะครับตลอดระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็อยู่ในแพลตฟอร์มทำถ่ายวิดีโอนะครับมีงานติดตั้งโซลาร์เซลล์เข้ามาโซลาร์เซลล์ก็ใช้เองนะครับมีประสบการณ์จากการใช้เองนะครับ พอทำให้เป็น มีงาน ติดตั้งมีงานเป็นอาชีพขึ้นมาได้อยู่นะฮะ ก็เลยมันเหมือนเป็นอะไร โอเคเราได้อยู่กับแม่แล้วนะ แล้วเราก็มีงานทำมีรายได้อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็พออยู่ได้ครับ นี่ไก่ที่เห็นที่ให้อาหารอยู่ตอนนี้มันก็เป็นรายได้ให้แม่นะครับให้แม่ให้บ้านสวนนะครับ พอเป็นค่าใช้จ่ายเพราะว่าตอนนี้ค่าน้ำค่าไฟเนาะที่บ้านแม่อยู่ในหมู่บ้านก็ต้องจ่ายนะฮะเป็นน้ำประปาเนาะ ก็ต้องจ่ายน้ำค่าน้ำค่าไฟ เป็นความสุขเป็นรอยยิ้มให้ชีวิตมันชุ่มฉ่ำนะฮะผมคิดว่า เราหลายคนที่ต้องการแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ ตอนเย็นแค่ต้นเดียวนะดูเขากินแบบมันเป็นอาหารว่างได้อย่างดีเลยอาหารหลักๆตอนเนี่ย เป็นข้าวเปลือกแล้วก็รำข้าวเราที่บ้านแม่ก็จะมีเครื่องสีข้าวในครัวเรือนซึ่งเรายอมที่จะลงทุนตรงนี้เพราะว่าเราทำนาแล้วเรามีโรงสีข้าวในครัวเรือนคือจบเลยเราจะได้ by-product จากการสีข้าวนอกจากข้าวสารที่1ที่2แล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็น รำข้าวมาเลี้ยงไก่ก็ได้มาเลี้ยง เป็ดก็ได้มาเลี้ยงปลาด้วยก็ได้นะครับปลาที่ผมเลี้ยงบ้านหลังน้อยเนี่ยไม่ให้หัวอาหารเลยนะครับก็สามารถที่จะเอาขึ้นมากินได้เหมือนกันนะครับปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็มีปลาธรรมชาติด้วยที่สระน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะฮะใครที่ติดตามหลายๆคลิปเป็น FC ประจำมาก็น่าจะทราบกันอยู่นี่ครับ พร้อมออกแล้วนะอีกหลายตัวออกไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมันก็จะโตพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นอาหารหลักก็คือหัวอาหารเนี่ยซื้อให้แค่ลูกไก่น้อยที่เพิ่งฟักนะฮะผสมกับรำข้าวเหมือนเดิมนอกนั้นไก่โตๆเนี่ยจะให้เป็นรำข้าวไปเลยแล้วก็ข้าวเปลือกซึ่งเรามีตรงนี้อยู่แล้ว เรามีรำข้าวจากการสีข้าวโรงสีข้าวเราก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือการลงทุนแต่เราลงทุนแล้ว ก่อนที่ผมจะลงทุนผมต้องคิดก่อนว่าผมซื้อสิ่งนั้นมาเพื่ออะไรนะครับอย่างเช่นเราติดโซลาร์เซลล์ติดปั๊มบาดาลติดอะไรโซลาร์เซลล์เราติดไปเพื่ออะไรเราจะได้ อะไรมาจากสิ่งที่เราทำ นะครับมันถึงจะเรียกว่าการคุ้มค่าเพราะฉะนั้นบางคนถามว่ามันคุ้มค่าหัวอาหารไหมผมไม่ได้มองอย่างนั้นผมมองว่าผมเลี้ยงไก่แล้วได้ความสุขนั่นคือ1นะฮะเลี้ยงไก่แม่เลี้ยงแล้วแม่ได้ความสุขให้หัวอาหารนี่คือ1 2รายการที่2คือได้ขายด้วยขายในหมู่บ้านขายได้แน่นอนนะครับเขามาซื้อประจำถ้าไก่เราแบบยังมีอยู่ก็ยังมาซื้ออยู่ตลอดนะฮะ นะครับ3ก็คือ ได้อะไรล่ะ คือได้เอาข้าวเปลือกนะฮะ ที่เราไม่เคยเอามาสีเองเลยเนี่ยได้มาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไปด้วยมันได้หลายๆอย่างแต่ละมุมมองคนคิดมันไม่เหมือนกันนะเนาะ นะครับก็ต้อง แล้วแต่คนด้วยนะครับการที่จะได้คุ้มทุนไม่คุ้มทุนให้เราคิดเอาเองว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร สิ่งที่เราได้มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินนะแต่มันได้เหมือนว่าเหมือนเรา ขับรถไปอยากกินกาแฟเราอยากกินกาแฟเพื่ออะไรเราอยากกินน้ำอะไรเพื่ออะไรอยากกินขนมเพื่ออะไรบางทีมันเพราะความอยากของเราเท่านั้นบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราก็ได้แต่เพราะความอยากเราทำตอบสนองพอเราได้ทำแล้วมันเกิดความสุขนั่นแหละท่านทำไปเถอะนะครับถ้ามันไม่ได้เบียดเบียนหรือว่าเป็นงานที่สุจริต เบียดเบียนคนอื่นอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปยืมเงินใครเข้ามาทำอะไรเนี่ยอันนี้ผมทยอยทำไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดมันจนเป็นขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับตัวล้อมตะข่ายแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับโอ้แดดแรงมากเลย4 โมงกว่าแล้วนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็เวลาฟักแล้วเอามาไว้ข้างในก่อนขังแบบนี้ก่อนนะเวลาฟักขังแบบนี้ก่อน ตัวน้อยแล้วค่อยปล่อยออกมา ก่อนหน้านี้เลี้ยงไก่ไข่ด้วยก็ได้กินไข่แบบทุกวันเลยนะแต่ว่าผมมีความคิดว่าจะเอามาอีกอยู่ไก่ไข่ที่เอาออกไปคือมันหมดอายุแล้วมันไม่ไข่แล้วตลอด ระยะเวลาที่เราเลี้ยงไข่มาเนี่ยเราไม่เคยซื้อไข่แล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคมากมีไข่สดๆกินนะครับแล้วก็ มาต่อด้วยการเลี้ยงไก่บ้านนี่แหละนะฮะดีครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะฮะก็สอบถามเพิ่มเติมเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ผมทำ off grid อย่างเดียวในสถานที่ไฟไม่ถึงนะ ไม่ได้ทำเรื่องการลดค่าไฟอะไรนะครับในสถานที่ไฟไม่ถึงถ้าเราต้องการที่จะใช้ไฟนะครับต้องการไปอยู่บ้านสวนหรือทำบ้านเล็กๆพร้อมติดโซลาร์เซลล์เนี่ยปรึกษากันได้ในเขตอีสานนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ